กลับมาแล้วงานคอนเสิร์ต ชาวไทยแห่ดีใจโมเมนต์ยืนดูศิลปินร้องเพลงกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่อาชีพนักร้องตกงานมาหลายปีในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุด โจอี้ บอย ตัดพ้อการออกทัวร์คอนเสิร์ต วอนลูกค้าจ้างงาน ถึงความพยายาม ความตั้งใจในการทำงาน แม้จะได้เล่นเป็นวงปิดแทบจะทุกเฟสติวัลโดยเผยว่า ในฐานะที่เล่นเป็นวงปิดมาตลอดแทบทุกเฟสติวัล เพราะเป็นเพลงเต้นรำ เจ้าภาพเอาไว้ท้ายสุดกันแขกง่วง ส่วนใหญ่มักไม่ได้เล่นเต็มเวลา เพราะมันเล่นไหลๆกันมา ทั้งเล่นเกินนิด ทั้งตั้งเครื่องแต่ละวงหน่อย จากโชว์เราที่เกือบชั่วโมงครึ่ง บางทีเหลือครึ่งชั่วโมง บางที สิบห้า นาที ก็มีหนักหน่อยมีอยู่ทีเล่นจนขึ้นเล่นตีสามออกมาต้องปลุกคนดูเฮ้ยตื่นตื่น แทบ
Best.
แทบทุกทีต้องคอยนั่งฟังว่าวงก่อนเล่นเพลงอะไรมุกอะไรไปแล้วจะได้คอยหลบคอยตัด น่ากลัวที่สุดของการเล่นวงสุดท้าย คือจะลำบากหน่อยตรงคนดูระโหยโรยแรงมาก ต้องใช้แรงส่งไปหามากๆเพื่องัดเขาขึ้นมาเต้นอีก แต่เราก็ยินดีนะที่ได้รับเกียรติประจำตำแหน่งนี้นั่นแหละไม่มีไรหรอก แค่อยากบอกว่ากลับมาทัวร์แล้ว จ้างเขาด้วยนะโจอี้บอยตัดพ้อเล่นเป็นวงปิดเล่นวงสุดท้ายตลอดข่าวสดบันเทิง